ภายใต้โครงการรับอาหารฟรีครับจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและคนไทยไม่ทิ้งกันอิ่มนี้เพื่อคุณสู้โควิด สิบเก้า พลตำรวจตรีโชคชัยงามวงศ์ผู้บังคับการตำรวจนครบาลเก้า พันตำรวจเอกชรินทร์โกพัฒตารองผู้บังคับการพันตำรวจเอกไพฑูรย์พิทักษ์ธรรมรองผู้บังคับการพันตำรวจเอกอดุลดอกพวง พันตำรวจเอกสำเริงผลรอดผู้กำกับสน.เทียนทะเลคุณกัลยารัตนเทพสถิตประธานชมรมเบญจสัมพันธ์พร้อมคณะ คุณปรีชาประสบผลประธานที่ปรึกษาพระมหาทวีปกตบุญโยเจ้าอาวาสวัดแทนวันดีเจริญสุขร่วมกับบริษัทฮาซาฮีฮอมมิ พร้อมคณะคุณชาตรีจิรวรวัฒนกุลคณะนักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ ยี่สิบแปด คุณกฤษดาลิมปณะถาวร อนุกกตรกองบังคับการตำรวจนครบาลเก้ากกตรสน.เทียนทะเลเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลบางปะกอกเก้าเจ้าหน้าที่สำนักงานเขตเจ้าหน้าที่จากสำนักงานเทศกิจและเจ้าหน้าที่ตำรวจสังกัดกองบังคับการตำรวจนครบาลเก้า มอบอาหารช่วยเหลือให้แก่ประชาชนข้าวกล่องแปดร้อยกล่องหน้ากากอนามัยสำหรับเด็กห้าร้อยชิ้นหน้ากากอนามัยห้าร้อยชิ้นชุดข้าวสารอาหารแห้งห้าร้อยชุดเจลแอลกอฮอล์ห้าร้อยหลอดขนมปังห้าร้อยห้าสิบชิ้นน้ำส้มสามร้อยสี่สิบขวดปลากระป๋องห้าร้อยเจ็ดสิบกระป๋องนมสองร้อยยี่สิบกล่องน้ำปลาหนึ่งร้อยขวดน้ำแก๊สฮวยสี่ร้อยขวดบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ ซองสเปรย์แอลกอฮอล์ห้าร้อยซีซีสิบโหลนมผงเด็กตุ๊กตาเด็กสองร้อยตัวน้ำดื่มห้าร้อยขวดณบริเวณลานจอดรถตลาดเรือพระร่วงซอยเทียนทะเลยี่สิบหกพื้นที่สน.เทียนทะเล ตีสมเด็จรายงาน